มาดู ซี แอล เอส ตัวแรงสุดเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อมากนะครับ เป็นตัวปัจจุบันนะฮะ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม โฟร์เมติก ครับ Facelift ครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ วิ่งแค่ สามหมื่น โลครับ เป็นสปอร์ตซีดานทรงคูเป้นะฮะ หรู แรงนะครับ ออปชั่นแน่นๆครับ คันนี้มาด้วยสีขาวด้วยนะครับ ขาวตัดดำนะ ลงตัวมากนะครับ ด้านหน้าออกแบบมาเนี่ยคือ หรูหราแล้วก็ดุดันมากๆครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าแบบซี่ตั้งนะครับ เอ เอ็ม จี นะครับ ไฟหน้า มัลติบีม นะครับ กันชนหน้าครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยงามมาก ตัดด้วยสีดำเงานะครับ ก็ทุกอย่างเป็น เอ เอ็ม จี Package ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ออกห้าง ห้า ล้านกว่านะฮะ หลังคาตัวนี้เป็นหลังคาซันรูฟเปิดปิดไฟฟ้าด้วยนะครับ มาดู ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ครับ ตอนนี้เนี่ย ซี แอล เอส ห้าสิบสาม จะมีโฉมนี้ก็คือโฉม Facelift ก็คือโฉมปัจจุบันนะครับ จะได้ล้อที่เป็นล้อซี่ เอ เอ็ม จี แบบนี้นะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว ต้องบอกว่าขอบใหญ่มากนะ และที่สำคัญยางตัวนี้เพิ่งจะเปลี่ยนมาเป็นมิชลินนะฮะ มิชลินขอบ ยี่สิบ เนี่ยนะฮะ Pilot Sport โฟร์ เอส ครับ ต้องบอกก่อนว่าครับ ตัวซีรีส์ โฟร์ แล้วก็ S เนี่ย ถ้ามีคำว่า S เนี่ย เป็นยางซีรีส์พิเศษ นั่นหมายความว่าตัวแก้มยางมีความแข็งแรงกว่าเดิมนะฮะ เหมาะกับยางแก้มเตี้ยมากๆ ยางตัวนี้เส้นเดียวนะครับ หมื่นสี่ สี่เส้นคูณคูณเอาดูเท่าไหร่นะฮะ แค่ยางเนี่ยก็เท่าไหร่แล้วอะนะ ยางตัวนี้แพงเป็นพิเศษเลยนะครับ ต้องบอกก่อน ปียี่สิบสี่นี่เพิ่งเปลี่ยนมานะนี่ ปียี่สิบสี่สัปดาห์ที่สี่สิบสองครับ คือรถ คือต้องบอกว่ายางปี ยางขอบ ยี่สิบ ตัวนี้ไม่ค่อยมีขายนะฮะ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนปอตอนปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ แต่รถ ได้ยางปี ยี่สิบสี่ อันนี้ไม่แปลกนะครับ ถ้าคนเคยเปลี่ยนยางที่แบบเป็นซีรีส์ที่หายากแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ด้านข้างจะมี Turbo โฟร์ Matic Plus นะฮะ ตัวนี้เป็นขับ สี่ นะฮะ กระจกมองข้างสีดำเงานะครับ กล้องมี สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่คือกล้องด้านข้างเขานะครับ Blind Spot เตือนรถด้านข้างมีครับผม Comfort Access ครับ ตัวนี้ให้มาเลยสี่ประตูนะครับ ติดกันรอยให้เรียบร้อยนะฮะ สติกเกอร์นี่ นะ ศูนย์เบนซ์เนี่ยยังอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ก็กรอบกระจกเนี่ย ทรงสปอร์ตก็จะตัดด้วยดำเงานะฮะ ให้ความหรูมากๆนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้จะมีความ หรูความสวยงามโดดเด่นตรงนี้ฮะ ทรงคูปนะฮะ ท้ายลาดๆนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับ คือ เป็นตัวที่แรง หก สูบ สามพัน ซีซี นะฮะ แล้วก็ชุดแต่งออปชั่นแน่นๆนะครับ แล้วสวยมากนะครับ ขับตัวนี้คือ โอ้หล่อรวยนะฮะ ด้านท้ายครับ จุดเด่นเลยนะ diffuser ครับ ก็คือปลายท่อสี่ท่อ นะ หล่อมากนะฮะ diffuser สีดำด้านนะครับ ตัวนี้มีโหมด Sport Plus พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้อารมณ์เสียงท่อที่ดังกว่าเดิมนะฮะ ก็ต้องบอกว่าทำให้ได้อรรถรสในการขับขี่นั่นเองนะครับ สำหรับที่เห็น pop-up ตรงโลโก้เบนซ์นี่ก็คือกล้องมองหลังนะฮะ จะถูกซ่อนอยู่ใต้โลโก้นะครับ ซี แอล เอส ห้าสาม ถ้าคุณเห็นรหัสนี้นั่นหมายความว่านี่คือ สี่ร้อย กว่าม้านะครับ จำไม่ผิด สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าเลยนะครับ ตัวนี้นะ แรงมากๆ เครื่องเบนซิน หก สูบนะฮะ และนี่คือ ducktail ของเขานะ มีนิดนึงนะ สวยไหมโอ้หล่อเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ครับ ฝาท้ายตัวนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ ด้านหลังก็กว้างนะ กว้างเยอะเลยนี่นะฮะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าเกิดใครจะตีกอล์ฟนะ ใส่ถุงกอล์ฟได้เพราะว่าเราสามารถพับเบาะให้ทะลุห้องโดยสารได้ครับ โดยการเราดึงตรงนี้นะครับ พับเบาะราบได้นะ ก็ใส่ของยาวๆได้นะครับ นี่ก็เป็นพรมกระดุมนะครับ คุณดูพื้นนี่ใหม่กริบเลยนะครับ สามหมื่น โลเท่านั้นครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม หายากแล้วนะ เลิกผลิตแล้วด้วยนะครับ ไม่มีขายแล้วป้ายแดงนะครับ ไปหาซื้อไม่มีแน่นอนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็น rare item ไปแล้วนะครับ ใหม่ไหม นี่คุณดูดิ พลาสติกต่างๆยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ รถรับประกันนะ หากมีชนหนักน้ำท่วมยินดีรับซื้อคืน เดี๋ยวผมให้บริษัท Inspection by One Two Car การันตีให้ครับ นี่ฮะ ปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ ดูดิ สวยมากนะฮะ พอเปิดประตูมาเนี่ยต้องบอกว่าประตูเนี่ยเป็น frameless door นะฮะ กระจกไร้ขอบนะฮะ ตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นเครื่องเสียง Burmester นะฮะ นี่ดู trim ของเขาสวยงามสปอร์ต เบาะปรับไฟฟ้า memory สามจุดนะฮะ นี่ไฟ ambient light เปลี่ยนสีได้นะครับ ทั้งคันนะครับ ต้องบอกว่าถ้าดูกลางคืนเนี่ยคันนี้คือโคตรสวยเลยนะ ไฟในห้องโดยสารจัดเต็ม กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้หมดนะฮะ ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าช่องวางของต่างๆนะครับ บันได เอ เอ็ม จี พร้อมไฟนะฮะ โอ้โห สวยจริงนะ แล้วก็คุณต้องดูว่านี่เจ้าของเขาค่อนข้างจะเขาเรียกว่าไงนะถนอมรถเนาะเขาก็ติดฟิล์มเพิ่มนะฮะ ตรงไหนที่เป็นสีดำเงาเปียโนเขาติดฟิล์มไว้นะ ภายในต้องบอกงี้นะฮะ ก็ใหม่จริงๆนะครับ นี่คอนโซลนี่แบบจัดเต็มทั้งช่องแอร์นี่ลักษณะเหมือน turbine แล้วมีไฟนะฮะ เวลากลางคืนเนี่ยไฟเนี่ยมันสะท้อนกับไอ้ตรงใบ turbine เนี่ยสวยมากนะครับ นี่คอนโซลนะฮะ ไฟ ambient light ทั้งคันจริงๆนะครับ ไฟหน้าออโต้นะฮะ เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยฮะ นี่คือพวงมาลัยตัว facelift ครับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ถ้าปี ยี่สิบสอง เขาเรียกโฉม facelift จะได้พวงมาลัยตัวนี้ฮะ พวงมาลัยสองชั้น ทรงแมงปอนะฮะ โคตรหล่อ และนี่ฮะ คุณดูดิ จอปรับโหมดการขับขี่โคตรหล่อ S Plus Sport Plus Sport Mode Comfort และ Individual ครับ อันนี้ปรับตามการขับการขับขี่ได้นะฮะ แล้วก็โหมดเอ่อโหมดหิมะอะเนาะ คือมีทั้งหมด ห้า โหมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายแล้วเป็นหน้าจอสีสวยงามมากนะครับ ยังไม่พอครับ พอเราปรับไปโหมด Sport Plus เนี่ย ช่วงล่างครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ Sport Plus ได้ด้วยนะครับ เราสามารถเซตช่วงล่างนะฮะ โอ้โห สามารถตั้งได้หมดเลยนะฮะว่าจะเอาแบบไหนนะฮะ คือเซตโช้คอะโช้คมันจะมีอยู่ประมาณ สอง หรือ สาม ระดับนี่แหละ ปรับความแข็งว่าเวลามันเป็นโหมด Sport Plus เนี่ยมันจะปรับให้อัตโนมัติแหละนะครับ แล้วก็บางคนอยากจะเซตแบบทำเองก็ได้นะครับ นี่คุณดูดินะ ก็จะมี เอ เอ็ม จี Dynamic หลายแบบอีกนะครับ ลองเล่นดูนะครับ เยอะมาก ออปชันเนี่ย พวงมาลัยจะด้านข้างจะเป็นผ้า Alcantara นะครับ จับถนัดมือนะ ดูสปอร์ต ด้านบนจะเป็นหนังตัดด้วยด้ายสีแดง พวงมาลัยมี paddle shift นะฮะ สปอร์ตนะครับ เกียร์คอพวงมาลัยนะฮะ และนี่คือจอเรือนไมล์นะครับ คุณดูดิ นี่คือหน้าจอเนี่ยสามารถปรับธีมได้นะฮะ ตอนนี้เราใช้เป็นธีมของ เอ เอ็ม จี อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าให้ความแบบ ให้ความหรู ให้ความสปอร์ตนะฮะ โอ้โห ธีมนี่เปลี่ยนได้นะครับ ไมล์แค่ สามหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ โลนะครับ ก็ถือว่าวิ่งน้อยมากๆ และเป็นรถที่หายากแล้วนะครับ ใครอยากได้ต้องรีบเลย อ้าว แพนต่อ แพนต่อ จอกลางนะฮะ โอ้โห ใหญ่ๆ แบบนี้พร้อมกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สวยมากนะครับ ดูช่องแอร์ดิตรงกลางสี่ช่องนะฮะ ไฟจัดเต็มอ่ะ ไฟ ambient light นะฮะ ปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือนะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ คอนโซลตรงกลางเนี่ยจะเป็นดำเงาทั้งหมด ซึ่งในส่วนที่เป็นดำเงาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ติดฟิล์มใสหมดแล้วนะครับ กันรอยนะครับ ดำเปียโนตัวนี้นะฮะ ติดฟิล์มหมดแล้ว นี่สวิตช์ปรับองค์ปรับแอร์ต่างๆนะครับ ช่องวางแก้วนะฮะ สองช่องนะครับ โอ้โห ออปชันเยอะมากนะครับ นี่ touchpad นะครับ นี่ปรับโช้คแข็งอ่อนปรับตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็ Dynamic Select ปรับโหมดการขับขี่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ช่องใส่ของต่างๆนะครับแพนดูความหรูหราคอนโซลหน้าเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นจริงนะ โดยเฉพาะไฟ Ambient Light เต็มระบบ และถ้าเป็นตัวท็อปจะได้ belt สีแดงนะครับ เบาะหนังนะครับ จะมีโลโก้คำว่า เอ เอ็ม จี นะฮะ และเบาะหนังตัวนี้จะเป็นหนังสลับกับผ้าคันทาร่าและเดินด้ายด้วยสีแดงครับ ให้ความสปอร์ตสวยงามมากๆนะครับ โอ้โห แล้วเบาะดำตัดด้วย belt แดงนี่คือเด่นมากนะฮะ หลังคาหลังคาสลูปเปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ ให้มาเต็มระบบเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์นะ จากโรงงานต่างๆนะครับ มีครบเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าออปชันเยอะจริงๆนะ โอ้โห นี่คือตัวที่เขาเรียกว่าตัวสุดแล้วอะมี Adaptive Cruise Control อยู่แล้วเนาะตัวนี้เนาะ ขออภัยตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ จะมีระบบ Cruise Control ให้นะฮะ นี่ เป็นไง สวยไหม แอร์หลังสองช่องนะฮะ และที่วางอยู่ที่เบาะหลังนั่นก็คือ Inspection by One to Car ครับ รถเป็น ห้า ดาวนะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ โครงสร้างเดิมครับ นะ ได้เกรด ห้า ดาวนะครับ ผมเรียกบริษัทกลางมาตรวจให้นะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่ารถของเราเนี่ยไม่ได้เป็นรถ ที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ คือ แรงมากนะครับ เครื่องยนต์เพียงแค่ สามพัน ซีซี เท่านั้นนะครับ สามพัน ซีซี เบนซินนะฮะ หก สูบครับ คุณดูสิ ฝาเครื่องมีโลโก้ เอ เอ็ม จี นะฮะ สวยมากนะครับ สภาพห้องเครื่องครับ น็อตไม่แกะ น็อตยังไม่แกะนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าดูอย่างเงี้ยก็คือสบายใจอย่างได้เลยนะว่า โอ้ยน็อตฝาโปร่งน็อตแก้ไม่มีถอดแกะ ไม่มีชนแน่นอนนะฮะ เราดูโครงสร้างเหล็กครับ นะ เราต้องสังเกตโครงสร้างเหล็กนะครับ ว่ามันมีตำหนิ มีรอยแกะ มีรอยเคาะ นะฮะ หรือ เหลี่ยมไม่มี อ่า รูไม่กลมอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องดูโครงสร้างเหล็กนะครับ คันนี้ครับ ป้ายแดง ห้า ล้านกว่า วันนี้นะ ผมขายเพียงแค่ สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามหมื่น โลเท่านั้นนะ ปี ยี่สิบสอง แล้วต้องบอกว่าหาไม่มีแล้วนะ ซี แอล เอส ห้าสาม เลิกผลิตไปแล้วนะครับ และทรงดีมากๆนะ ใครติดต่อ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 สี่ ตัวนะครับ ดูเราที่โยชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ